เริ่มจากการทำน้ำกะทิก่อน ให้เราตั้งหม้อครับ ใส่น้ำมะพร้าวลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ สิบ ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปครับ สามส่วนสี่ ช้อนชา ก็คือเกือบหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็กะทิกล่องครับ ห้าร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะ ใช้เป็นกล่องขนาดกลางครับ ถ้าไม่ใช้น้ำมะพร้าวด้วยเนี่ย ใช้กะทิกล่องอย่างเดียวจะข้นเกินไป จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางนะครับ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ ตามชอบครับ แล้วก็คนเล็กน้อยรอให้กะทิเดือด เดือดแค่ขอบขอบหม้อก็พอนะครับ อย่าให้เดือดพล่าน ขั้นตอนนี้เดี๋ยวแจ็คจะทำไข่หวานครับ ใช้เป็นไข่ไก่นะ แจ็คใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สี่ ฟองให้เราตอกลงไปแบบนี้เลย สำหรับไข่หวานใครจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะครับ ถ้ายิ่งใช้ไข่เป็ดเนี่ยสีสันจะออกมาสวยงามมากๆ ขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟกลางนะครับ ตอกไข่ลงไปหมดแล้วปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สี่ นาที แต่อยากให้สุกขึ้นมาหน่อยใช้เวลา ห้า นาทีครับ ถ้าชอบเป็นยางมะตูมใช้เวลา สี่ นาทีนะครับ พอครบเวลาแล้วปิดแก๊สพักไว้แบบนี้เลย หลังจากที่เราทำน้ำกะทิเสร็จแล้วมาเตรียมเผือกครับ แจ็คใช้เผือกทั้งหมด สองร้อย กรัมนะ วิธีการหั่นก็หั่นให้เป็นลูกเต๋าครับ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปดูตามคลิปนี้ได้เลย วิธีการหั่นก็ง่ายๆเลยครับ อย่างที่บอกวันนี้แจ็คจะใส่ข้าวโพดลงไปด้วย ใช้เป็นข้าวโพดหวานนะครับ ยังดิบอยู่ใช้หนึ่งฝักฝานง่ายๆแบบนี้เลยครับ เอาแต่เมล็ด และถ้าใครชอบเยอะๆเนี่ยใส่สองฝักได้เลยครับ หลังจากที่หั่นเผือกกับข้าวโพดเสร็จแล้ว ให้เราเตรียมชามมาแล้วเทแป้งมันสำปะหลังลงไปครับ เดี๋ยวจะใช้คลุกเคล้ากับเผือก สำหรับปริมาณเนี่ยกะเอานะครับ และแจ็คก็ได้ต้มน้ำไว้รอแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วใส่เผือกลงไปได้เลย ใช้ไฟกลางในการต้มเวลาก็แค่สองนาทีนะครับ อย่าต้มนานเดี๋ยวเผือกจะเละพอครบสองนาทีเนี่ยตักขึ้นมาได้เลย สะเด็ดน้ำเพียงเล็กน้อยก็พอนะครับ แล้วก็นำมาคลุกกับแป้ง ถ้าเผือกแห้งเกินไปเนี่ยแป้งจะไม่เกาะครับ ตอนนี้เผือกยังมีความร้อนให้เราใช้ทัพพีในการคลุกเคล้าก่อน คลุกเคล้าให้แป้งเกาะทั่วๆเลยนะครับ พอเผือกคลายความร้อนลงแล้วใช้มือครับ เพราะว่าจะมีบางเม็ดที่ติดกัน ใช้มือแยกๆออกด้วย แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่ง หลังจากคลุกเคล้าเสร็จแล้วนำเผือกใส่กระชอนร่อนเอาเศษแป้งออก แล้วก็นำมาต้มในน้ำร้อน อย่าให้น้ำเดือดพล่านนะครับ เดี๋ยวแป้งจะหลุดออกหมด แจ็คใช้เป็นหม้อเดิมที่ต้มเผือกเมื่อกี้เลยครับ คนเล็กน้อยกันเขาติดก้นหม้อแล้วก็ใส่ข้าวโพดตามลงไปครับ จะได้สุกพร้อมกันเลยนะ พอเผือกลอยขึ้นมาครบทุกเม็ดเนี่ยต้มต่ออีกสามนาทีนะครับ แป้งจะได้สุกดี พอครบสามนาทีแล้วเนี่ยตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำแล้วนำไปใส่ในหม้อกะทิได้เลยนะครับ พอแป้งสุกแล้วตักขึ้นมาแป้งจะสุกใสแบบนี้เลยนะ และน้ำกะทิที่เราทำไว้ก็เย็นตัวลงแล้ว นำเม็ดบัวลอยเทใส่ลงไปทั้งหมดเลย พอใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าอีกเล็กน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บัวลอยเผือกแก้วน่าทานมากๆ นี่ครับ ทานกับไข่หวานเนี่ยอร่อยมาก ทางบ้านอย่าลืมนะครับ ลองเอาสูตรและวิธีทำไปทำตามกันดูทำง่าย รสชาติอร่อย จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะครับ ส่วนท็อปปิ้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกเอาตามใจชอบได้เลย พอเสร็จแล้วก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟครับ หน้าตาน่าทานมากๆ ยิ่งตัวไข่หวานถ้าใครใช้เป็นไข่เป็ดสีสันจะสวยงามมาก และสูตรน้ำกะทิสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ ทางบ้านอย่าลืมลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ